สวัสดีกันอีกแล้วนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง VITMIN อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากที่ไม่ได้เล่นเกมนี้มาก็หลายอาทิตย์เนาะประมาณ สอง อาทิตย์นะครับ คลิปนี้ผมก็จะพามาเปิดผลไม้ทองกันนะครับ ด้วยถั่ว สามพัน ถั่วนะครับ โอเค เรามาดูก่อนว่าร้านค้ามีอะไรบ้างนะครับ ก่อนที่จะไปเปิดถั่วนะ ผมจะไปที่ชิ้นส่วนนะครับ ก็อยากจะเปิดถั่วเพื่อหาชิ้นส่วนสัตว์ขี่สักตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะกับ สามพัน ถั่วนี้นะครับ ตอนนี้มีสัตว์ขี่เข้ามาใหม่นะครับ หลังจากที่ไม่ได้เล่นหนึ่งอาทิตย์เนาะ ก็คือเจ้านกกาเหว่านะครับ นกกระจอกเล่นแร่แปรธาตุ อันนี้ร่างนะนี่เป็นร่างของเขานะครับ เหยี่ยวนักสู้นะครับ อืม ก็ อันนี้ก็ดูแบบมีวัฒนาการเนาะ จากตัวเล็กๆกลมๆน่ารัก เริ่มตัวใหญ่เป็นวัยรุ่น แล้วก็ตัวเต็มวัยนะครับ เราไปที่สวนกันเลยดีกว่า อ้าว คนละสวน <laughs> อันนี้มันสวนบ้านนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิด ต้อง เดี๋ยวลองกดในนี้ก็ได้นะครับ นี่ ผลไม้สวน ก็จะเปิดทีละ สองร้อยแปดสิบแปด หรือว่าหนึ่งลูกนะครับ ไม่เปิดทีเดียวเนาะ เพราะว่าเปิดทีเดียวนี่คือหมดเลยนะครับ สิบ ลูก มา คืออยากได้สัตว์ขี่ล้ำค่า อืม เนี่ยรางวัลนะครับ มี เอ่อ กินเลนนะครับ ไดโนเสาร์ ช้างน้อยพวกนี้เนาะ เปิดกันเลยดีกว่า ไม่ต้องโชว์ อะไรเอ่ย ลาซอรัส สิบสี่ ชิ้น แค่นี้ เปิดอีก ช้างมีแล้วไม่เอาได้ไหม ได้กินเลนอีก สิบสี่ ชิ้นนะครับ เปิดอีก ไม่มีอะไรเลย เปิดอีก หมดไปสี่รอบละตอนนี้ ได้แค่นี้ ขอชิ้นส่วนสัตว์ขี่ โอ้โห ของแต่ละอย่าง อยากจะร้องไห้ อยากได้สัตว์ขี่ ขอ อีกสักตัว จะหมดก่อนละ ถั่วเหลืออยู่เท่าไหร่เอ่ย เหลืออยู่สี่ร้อย <laughs> ได้อีกรอบนึง หมดละ แค่นี้แหละนะ สามพันถั่วนะครับ เปิดมาไม่ได้คุ้มอะไรเลย หมดละ สามพันถั่ว <laughs> อยากได้สัตว์ขี่ใหม่อ่ะ แต่ไม่มีตังค์ซื้อ ไม่เป็นไรนะครับ เรามาดูของในร้านค้ากันบ้างเนาะ หลังจากที่ไม่ได้เล่นเข้านานเนาะ หลังจากที่ไม่ได้เข้าเล่นนานนะครับ ก็จะ อันนี้คือชั่วคราวคืออะไรเอ่ย มิรันดานะครับ ลองสิ อ่ะลองไปอ่านกันดูนะครับอุ้ยแปลงร่างนะครับแปลงร่างเหรอแปลงร่างเป็นอะไรอะ แปลงร่างเป็น หุ่นยนต์ยานพาหนะ อ๋อปีกนะครับปีกเขาเปลี่ยนเนาะอืม ก็คือปีกเขาจะใหญ่ขึ้นอ่ะเห็นไหม โอเค อันนี้คือ หูชินหูซิน ตามนี้นะครับไม่อ่านรายละเอียดเนาะ หูเซี่ยวเฟิง นะครับ นี่เลย รู้สึกว่าจะเป็นนักฆ่าเนาะเหมือนนักฆ่าเลย <laughs> อันนี้เป็นแมวเหมียว อันนี้เราทำไปแล้วเนาะจากคลิปก่อนนะครับเจ้าโอตานิคุงนะครับนี่ ชุดแต่ง ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะ มังกรอยากได้ตัวเนี้ย อยากได้ <laughs> โอเคนะครับก็ สามพันถั่วนะก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก็จะออกมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดว่า ไม่มีงานเข้านะ <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ว่างๆนิดนึงนะก็เลยมาทำคลิปนิดหน่อยนะครับโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกันใหม่